สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับพื้นฐาน Indicator Ichimoku นะครับภายใน 15 นาทีนะฮะพร้อมกับวิธีการเขียน EA ด้วย fxDreema อย่างง่ายกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตั้งค่านะครับหรือว่าเลือกใช้งานเนี่ย Ichimoku นะครับบน MT4 กัน MT5 นะครับ MT4 MT5 นะครับมีวิธีการใช้งานที่ เหมือนกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Insert นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Indicator นะฮะแล้วก็ไปที่ Trend ตามด้วย Ichimoku นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว Parameter นะครับจะประกอบไปด้วย 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Tenkan Sen นะครับ ตัวที่ 2 มาก็จะเป็น Kijun Sen นะครับ ตัวที่ 3 เนี่ยก็เป็นตัวเกี่ยว Span B นะครับ ซึ่งรายละเอียดพารามิเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันใน สไลด์ถัดไปนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อมาเนี่ยในส่วนของการตั้งค่าสีนะครับ ผมจะให้ตัวเทนกันเซนนะครับเป็นสีแดงนะคิจุนเซนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ชิโคสแปนเนี่ยเป็นสีดำนะครับ อัพคุโมะเนี่ยเป็นสีทองนะฮะแล้วก็ดาวคุโมะเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ โดยที่สามารถตั้งได้ ตามความเหมาะสมนะครับ เพราะว่ายังไงก็ใช้งานเหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ ต่อมานี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวอิชิโมกุนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเด่นชัดก็คือเป็นก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆสีทองนะครับกับสีเทานะครับ ตามที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้เอาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เนื่องจากตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งใน indicator ที่ค่อนข้างที่จะมีส่วนประกอบองค์ประกอบเยอะมากๆนะครับ เราก็จะเล่าไปทีละตัวนะครับแบบช้าๆนะ แต่ว่าถือว่า ได้ความรู้ที่ ตรงนะครับ แล้วก็ นำไปใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวเทนกันเซนกันก่อนเลยนะครับเทนกันเซนหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าก็คือ conversion line นะครับ มีสูตรในการคำนวณก็คือ นำระยะเวลานะครับของ 9 วันนะครับ สูงสุด 9 วันนะครับ มาบวกกันนะครับ มาบวกกับตัว ราคาต่ำสุดภายใน 9 วันแล้วก็ส่วน2นะครับ หรือจะพูดง่ายๆก็คือ ค่าเฉลี่ยของ 9 วันนะครับ ก็คือสูงต่ำนะครับ มีวิธีการคิดยังไงนะฮะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเส้นสีแดงนี้นะครับ 9 วันให้เรานับย้อนกลับไปประมาณ 9 แท่งนะครับ ก็คือ 9 วันเนี่ยก็คือใน time frame H1 ก็คือแท่งเทียน ย้อนหลังไป 9 แท่งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ time frame ไหนอยู่นะครับ ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาสูงสุดภายใน 9 วันก็จะอยู่ที่ราวๆนี้นะครับ ต่ำสุดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กึ่งกลางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนะครับ ตรงกับตามสมการที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือตัวคิจุนเซนนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า baseline นะฮะ ก็มีวิธีการหา คล้ายกับตัวเทนกันเซนนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้ในระยะเวลา 26 วันนะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ 26 วันนะครับ ราคาสูงสุดอยู่ตรงไหนนะฮะ สมมุติตรงนี้เป็นแท่งระยะเวลา 26 วันนะครับ 26 วัน นะครับ แล้วก็ตีหัวตีท้ายมันได้เลยนะครับ ก็สูงสุดในระยะ 26 วันเนี่ย หรือว่า 26 แท่งเทียนก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยกึ่งกลางของมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครอยากไปดูค่ามันจริงๆนะครับ ก็ไปหานะครับที่ราคา สูงสุดกับราคาต่ำสุดนะครับ เอามาบวกกัน หาร 2 ก็จะได้ระยะกึ่งกลางของช่วงเวลานั้นมานะครับ นี่ก็เป็นคิจุนเซนนะครับ baseline ต่อมาก็เป็นชิโค span นะครับชิโค span เนี่ยก็จะเป็น เส้นของ ราคาปิดของณวันนี้นะฮะราคา ของวันนี้นะครับ แต่ว่าย้อนหลังไปเนี่ยอีก ไป 26 วันนะครับ ความหมายหนึ่งก็คือเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ ราคาปิดก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ของวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอตย้อนหลังไปอีก นะฮะ26 วันก็คืออยู่ตรงนี้พอดีนะครับ อันนี้คือตัวของชิโค span ถัดมาก็เป็นในส่วนของตัว up คูโมนะฮะ แล้วก็ down คูโมคือตัวนี้นะครับกับตัวนี้ ถ้าเป็น up คูโมเนี่ย ให้จำเอาไว้ก่อนว่า span A เนี่ยมากกว่า span B เนี่ย จะเป็น up คูโมนะครับ ส่วน หากเป็น span B เนี่ยมากกว่า span A เนี่ยก็จะเป็น down คูโมนะครับ โดยสมการของ span A เนี่ยก็จะหาได้จากการ เอา conversion line บวกกับ base line หาร2นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของตัว เทนกันเซนกับตัวคิจุนเซนนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะพอตไปข้างหน้าอีก 26 แท่งเทียนนะครับ ไปดูกัน ว่ามันทำงานยังไงนะครับ สมมุติ ผมต้องการที่จะดูที่จะหานะครับ span A ณจุดตรงนี้นะครับ ผมก็จะย้อนไปดูข้างหลังประมาณ 26 วันนะครับ ว่าตัว เทนกันเซนกับคิจุนเซนอยู่ไหนนะครับ สมการเราว่าเราจะเอาตัวเทนกันเซนก็คือณจุดนี้นะครับกับตัวคิจุนเซนบวกกันนะครับหาร 2 ก็จะอยู่ในช่วงกลางๆตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะพอตไปข้างหน้าอีก26วันนะครับก็คือตรงนี้พอดีก็จะเป็นเส้นของตัว span A นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของตัว span B นะครับ span B เนี่ยหา ได้เหมือนกับตัวเทนกันเซนเลยนะครับกับคิจุนเซนก็คือเราจะใช้เวลาอยู่ที่ระยะเวลา52วันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะ ไม่พอตณขณะนั้นเราจะพอต ย้อนกลับไป26แท่งเทียนนะครับ พูดผิดเราจะพอตไปข้างหน้า26แท่งเทียนนะครับขอโทษด้วย โอเค เท่านี้ก็เป็นการอธิบายนะครับสมการของตัวอิชิโมกุ ให้ได้รับรู้กันไปแล้วนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ย ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับก็คือ เมื่อใดก็ตามเนี่ยนะครับหากมันเป็นอัพคุโมะเนี่ย ให้เราคิดไว้ก่อนว่ามีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่เป็นดาวคุโมะนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาลงครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็ยังมีนะครับ fail signal อยู่นะครับ ก็คือในจุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นตัวดาวคุโมะนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เป็นแบบ เทรนขาลงซะทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาเส้นอื่นๆประกอบด้วยนะครับ แล้วเราจะพิจารณาอะไรบ้างเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนะครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาเลยก็คือเนี่ยเส้นเทนกันเซนนะครับคิจุนเซน แล้วก็ชิโคสแปน นะครับ เราจะดูสีของก้อนเมฆอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่พูดได้ยากนะครับเราจำเป็นจะต้องดูสิ่งเหล่านี้ด้วยรวมไปถึงตัวของแท่งเทียนด้วยก็เช่นกันนะครับ ดูยังไงนะฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่เราดูแล้วว่ามันเป็นอัพคูโมะนะครับเราก็จะดูว่าตัว เทนกันเซนนะครับตัวคิจุนเซนแล้วก็ชิโคสแปน หรือและ กราฟ ID เนี่ยกราฟ candle เนี่ยนะครับแท่งเทียนเนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่เหนือก้อนเมฆแล้วหรือยังนะครับ เมื่อมันขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยในณจุดนี้เนี่ยเราสามารถ คาดการณ์ได้ว่าณขณะนั้นเนี่ยจะเกิดแนวโน้มขาขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานของตัว เทนกันเซนกับคิจุนเซนเนี่ย มันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับการนำเอา EMA 2 เส้นมาใช้นะครับ ถ้าหากเราไป นำคิจุนเซนนะครับกับ เทนกันเซน2ตัวนี้นะครับ ไปเทียบกับ ตัว moving average 9 กับ moving average 26 เนี่ย เราจะพบได้ว่ามันมี ค่าที่ค่อนข้างที่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันไม่มากนะครับ เราสามารถใช้แทนกันได้ ก็คือเราจะใช้ตัวเทนกันเซนนะครับ ในลักษณะของ moving average ระยะสั้นนะครับ เทนกันเซนเราจะใช้ในลักษณะของ moving average ระยะกลางนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันก็สามารถเป็น moving average นะครับ ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเป็นในระยะยาว มันติดเพียงแต่มันเป็นการพอดไปข้างหน้านะครับ 26 แท่งเทียน ดังนั้นเนี่ยลักษณะการที่เราจะนำไปใช้ดูเพื่อประกอบ การตัดสินใจมันค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจะประยุกต์ใช้งานกับ 2 ตัวนี้เสียมากกว่านะครับ ก็คือการ cross over นะครับของตัว EMA นะครับในลักษณะเดียวกันก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีการตัดกันของเทนกันเซนและคิจุนเซนเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้เป็นสัญญาณออกออเดอร์ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีอัพคุโมะนะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็พวกเส้นต่างๆเนี่ยย้ายไปอยู่ข้างบนหมดแล้วนะครับ เราก็จะรอจนกว่าตัวเทนกันเซนเนี่ยนะครับตัดขึ้นนะตัดขึ้นอยู่เหนือ คิจุนเซนนะครับ เราก็จะสามารถออกออเดอร์ buy ได้นะครับ โดยเราจะต้องดูตัวแท่งเทียนประกอบด้วยนะครับ ทางที่ดีเนี่ยนะครับเราควรจะรอจนกว่าแท่งเทียนจะพ้นขึ้นมาจาก ตัวเทนกันเซนด้วยเช่นกันนะครับ เราสามารถออกออเดอร์ buy ได้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถนำ ไปใช้ในการปิดออเดอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็คือเมื่อมีการตัดกันลงมานะครับของเส้นเทนกันเซนนะครับ ลงมา ใต้เส้นคิจุนเซนนะครับ เราสามารถปิดออเดอร์ได้นะครับ ดังตัวอย่างนี้อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ นะครับ แต่ข้อสังเกตเลยก็คือถ้าเราออกออเดอร์ตรงนี้นะครับ เรา จะไม่สามารถออกได้ เพราะว่าสัญญาณเนี่ยนะครับมันยังเป็น อัพคุโมะอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ข้างบนมันจะมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ แต่ณตอนนั้นมันยังเป็นอัพคุโมะอยู่อย่างนี้ก็ ถือว่ายังไม่ควรที่จะออกนะครับออเดอร์ณขณะนั้น เราอาจจะต้องรอนะครับ จนกว่าจะมีสัญญาณ อัพคุโมะเกิดขึ้นก่อนนะครับ เราถึงจะออกออเดอร์ได้แล้วครับ แล้วก็ไปปิดออเดอร์ที่ข้างบนนี้ เป็นต้นนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างประยุกต์ได้หลากหลายนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ แล้วเรา backtest มันเพียงพอไหมนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยอย่างที่เราเคยพูดกันไปว่าตัวเส้น EMA ต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้นะครับ ตัว Ichimoku เนี่ยก็เช่นเดียวกันเราก็สามารถประยุกต์ใช้ ในการทำเป็นแนวรับได้นะครับหรือในลักษณะที่เรียกกันว่า pullback นะฮะ ก็คือเราจะรอนี่นะครับ เส้นขึ้นไปนะฮะลงมาแตะ ที่เส้น ตัวนี้ก่อนสักนิดนึงนะครับเทนกันเซนก่อนที่มันจะขยับขึ้นไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งนะฮะ ที่ทำให้ ตัว อิชิโมกุนะครับ มันเป็นหนึ่งใน indicator ที่ ต้องมีค่อนข้างที่จะ มีข้อควรระวังอยู่นะครับก็คือ เราจะไม่ออกออเดอร์นะครับในณขณะที่ มี กราฟแท่งเทียนนะอยู่ภายในก้อนเมฆนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าณขณะนั้นเนี่ย มันยัง บอกทิศทางได้ไม่ชัดเจนนะครับเราสามารถนะครับแนะนำนะฮะถ้าจะออกออเดอร์เนี่ยต้องรอจนกว่า แท่งเทียนนะครับจะพ้นออกมาจากตัวก้อนเมฆนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นข้อควรระวังนะครับของตัว Ichimoku นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับตัว Ichimoku เนี่ยเป็น indicator ประเภทเทรนดังนั้นเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่เกิด sideway เกิดขึ้นนะครับมันจะทำงานได้แบบไม่มีประสิทธิภาพเอามากๆเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนสีของตัว up คุโมะ นะแล้วก็ down คุโมะไป ตลอด ทางนะครับ หากเราไปทำการออกออเดอร์เนี่ยมันจะทำให้เรา ขาดทุนได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ข้อระวังนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาไปเขียนเป็น EA เนี่ยนะฮะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับ indicator อย่างตัว ADX ได้นะครับ ที่สามารถกรองเทรนได้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีสอนนะครับใน บทถัดไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีวิธีการใช้งานอย่างไงนะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Ichimoku เพียวๆกันเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นวิธีการเขียน EA Ichimoku อย่างง่ายนะครับ ก็คือ หลักการก็เหมือนข้างต้นนะครับ จะคล้ายๆกับข้างต้นใน ลักษณะการของการออกออเดอร์เพียงแต่ผมจะไม่ใช้ปิดออเดอร์ในลักษณะนี้นะครับ วิธีการออกออเดอร์สำหรับขา buy นะครับ ผมจะรอจนกว่า เทนกันเซนนะครับและคิจุนเซนเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า นะครับ span A นะฮะแล้วก็ span B นะครับ โดยที่ แท่งเทียนตัวนี้นะครับจะต้องอยู่เหนือกว่า เทนกันเซนนะครับ และจะต้องมีการตัดการของเทนกันเซนขึ้น เหนือคิจุนเซน ผมจะทำการออกออเดอร์ buy นะครับ เมื่อมีการออกออเดอร์ buy เกิดขึ้นนะครับ ผมจะทำการตั้ง SL ไว้ที่ 20 pip นะครับ 20 pip นะไม่รู้ประมาณไหนนะครับในกราฟนี้ 20 pip นะครับ แล้วก็ผมจะตั้ง TP ไว้ที่ 80 pip นะครับ หรืออัตราส่วน 1:4 นั่นเองนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ SL นะครับ TP ถ้าไปถูกทางเนี่ยเราก็จะ TP นะครับ แต่ถ้าผิดทางเนี่ยผมจะทำการ martingale นะครับ ก็คือ 1.8 เท่าไป นะครับ โดยวิธีการเขียนเนี่ยก็คือผมจะเริ่มจาก การใช้บล็อก no position ก่อนนะครับ ตรวจสอบบล็อก buy บล็อก sell ว่ายังไม่มีในระบบใช่ไหมนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปพิจารณาที่บล็อก order buy นะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบว่าคิจุนเซนเนี่ยนะครับมากกว่า span A ไหมนะครับ ผมก็จะใช้ตัวบล็อก condition นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เลือกใช้เป็นตัว Ichimoku นะครับ กำหนด constant มาเป็นตัว T ตัว K ตัว SB นะครับ ไปเลือกได้ตามใจชอบ จากนั้นก็จะเลือกโหมด Ichimoku เป็นของตัวคิจุนเซนนะครับ ที่แท่งเทียน Candle ID 1 นะครับ ซึ่งสอนกันไปหมดแล้วนะฮะใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ วิธีการใช้งาน constant นะครับ หรือว่าวิธีการ ใช้งาน block condition นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิป 1 คลิป 2 ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะให้มัน ต้องมีค่ามากกว่านะครับ Ichimoku นะฮะ span A นะครับ ต่อมาก็เป็นบล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้เราจะเหมือนกับบล็อกด้านบนนี้เลยนะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นตัว span B เท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพิจารณาเทนกันเซนต้องตัดขึ้นเหนือคิจุนเซนนะครับ วิธีใช้งานก็เลือกอิชิมุกุนะครับ เทนกันเซน ตัดขึ้นนะครับ x เนี่ย x มากกว่า คือการตัดขึ้นนะครับ คิจุนเซน ต่อมาก็ไปพิจารณาแท่งเทียนนะครับ ว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยจะต้องมีอยู่เหนือนะครับเทนกันเซนนะครับ ก็เลือกเป็น candle ID นะครับ candle ID 1 มากกว่านะครับอิชิมุกุ เทนกันเซนนะครับ แล้วก็ควบคุมการออกออเดอร์ด้วย one per bar ก็คือออก 1 ครั้งนะครับ ต่อ 1 แท่งเทียนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็จบด้วยการใช้ block buy นะครับ เราจะเลือกเป็น Money Management เนี่ยนะครับ เราจะเลือกใช้เป็น Betting Martingale นะครับ แล้วก็ใส่ค่า lot เข้าไปเป็น constant นะครับ lot x เป็น constant นะครับ กำหนด SLTP เป็นแบบ fix pip นะครับ fix pip SL เนี่ยเป็น constant ที่ 20 pip TP เนี่ยเป็น constant ที่ 80 pip นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ผล backtest นะครับ ที่เราได้ทำการ backtest เอาไว้นะครับ อยู่ที่ 100% นะครับคุณภาพ 100% มีกำไรอยู่ประมาณ 500 นะครับ หรือจะคิดเป็น 50% นะครับ ของทุน 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 ดอลลาร์นะครับ มี profit factor ที่ค่อนข้างสูงก็คือ 2.35 นะครับ ดอดาวอยู่ที่ประมาณ 20% นะ แต่ว่า win rate เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับ น้อยมาก นะ อาจจะชนะกับ martingale นั่นแหละครับ แต่อย่างว่านะเราต้อง นำความรู้เนี่ยไปต่อยอดนะครับ test ในปีนี้นะครับ อาจจะกำไรนะ แต่ว่าอาจไป test ที่ในปีถัดไปเนี่ยอาจจะล้างพอร์ตก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะ backtest ให้ถูกต้องนะครับ วิธีการ backtest ถูกต้องเนี่ยมีสอนไว้ในบทความแล้วนะครับ ไปตามหาอ่านกันนะฮะ หรือทักมาที่เพจ EA Forex Center ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการ backtest กันเลยครับ ก็จากนั้นนะครับเราก็มาดูขั้นตอนการ backtest กันเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยให้ทำการเปิดตัวโปรแกรม MT4 นะครับหรือว่า MT5 ขึ้นมาก่อน นะครับ โดยผมจะเลือกใช้ตัวของ Broker นะครับ IC Market นะครับ เนื่องจากว่ามีความเสถียรที่ค่อนข้างมากนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกใช้งานตัว EA นะครับ Ichimoku Cloud ที่เราได้ทำกันไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีหลายเวอร์ชันมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ผมก็ทำไว้เยอะนะครับ แต่วิธีการ ทำงานของที่เราสอนกันไว้ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับเวอร์ชันที่ 6 นี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกพารามิเตอร์ดังตัวอย่าง บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ปี 2020 นะครับ ถึง 2021 คู่ EU นะครับ Time Frame H1 นะครับ Delay 100 นะครับ โมเดล Everything ทุน 1,000 นะครับ จากนั้นก็กด Visual Mode ไป 1 ทีเพื่อดูการทำงานนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาปรับ Input นะครับ ได้ตามความเหมาะสมนะครับ เนี่ยถ้าหากเราทำ constant ไว้นะครับ มันจะสามารถนำมาปรับตรงนี้ได้นะครับ โดยผมจะเริ่มเป็นการออกหลอต 0.02 นะครับ SL อยู่ที่ 20 TP อยู่ที่ 80 นะครับ แล้วก็ lot martingale อยู่ที่ 1.8 นะครับ โอเค แล้วก็กด start ได้เลยนะฮะ ตัวเก่าปิดลงไปก่อนนะครับ ถ้ามีตัวเก่าให้ปิดลงไปก่อนนะ เราจะกดสตาร์ทใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่ก็เป็นแถบนะครับ ช้าเร็วนะครับ เลื่อนได้ นะครับ ออกออเดอร์แล้วนะครับ มาดูกันครับว่ามันทำงานถูกต้องไหมนะครับ ก็คือมีเทนกันเซนนะฮะตัดลงใต้คิจุนเซนนะครับสำหรับออเดอร์ sell นะครับ แล้วก็คิจุนเซนเนี่ยนะครับน้อยกว่า span A แล้วก็ span B นะครับถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็แท่งเทียนนะครับอยู่เหนือกว่าเทนกันเซนนะครับเราจะออกออเดอร์ sell นะครับ โดยที่เราจะตั้ง stop loss ไว้ที่ 20 pip นะครับ แล้วก็ TP ไว้ที่ 80 pip นะครับ ดังตัวอย่าง โอเคครับ หลังจากที่เราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกด skip to ได้นะครับ เพื่อให้มันทำการ back test ให้เราดูนะครับว่าภายในปีนั้นเนี่ยเราทำกำไรไปได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัวโบรกเกอร์นะครับ รอจนกว่ามันจะทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เราสามารถพักหน้าต่างนะฮะไปดูตัวกราฟมันก่อนได้นะครับ ลุ้นนะว่ามันจะล้างหรือมันจะรอดนะครับ มันจะขึ้นมากำไรนิดหน่อยนะครับ ลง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 แล้วก็ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน EA ที่ ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องนำไปต่อยอดเพิ่มอยู่ดีนะครับ การนำเอาไปใช้ในสภาวะในตลาดจริงยังถือว่าเสี่ยงอยู่มากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูผล backtest กันนะครับ ตัวนี้นะครับคุณภาพจะต้องเป็น 100% นะครับกำไรก็ตรงตามที่เราคาดหวังไว้ประมาณ 500 เหรียญนะครับ 500 ดอลลาร์นะครับ 50% หรือเป็น 50% นะครับ แล้วก็ดาวอยู่ที่ 20% นะครับ win rate ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงพบกันที่ EP ถัดไป สวัสดีครับ